อ่าสวัสดีครับ ผมเป็นแค่ศิลปินคนหนึ่งในยุคของเรเนซองส์เอง เมื่อเราพูดถึงยุคเรเนซองส์มันคืออะไรกันนะยุคเรเนซองส์คือยุคที่เกิดใหม่หลังจากที่ยุคกลางได้จบไปแล้ว เมื่อศาสนาครอบงำชีวิตเราจนศาสนาคือที่สุดก็จะต้องมีวันที่โรยราจนคนเริ่มตั้งคำถามและต่อต้าน จนทำให้เกิดยุคใหม่อย่างยุคเรเนซองส์ เมื่อศาสนาไม่สามารถช่วยเราให้มีชีวิตที่ดีได้ เขาเลยจึงต้องย้อนกลับไปในยุคเก่าอย่างยุคของกรีกและโรมัน ที่เน้นคุณค่าของมนุษย์ มีหลักปรัชญา มีความเป็นเหตุและผลอย่างวิทยาศาสตร์ขึ้นมา จนเกิดยุคอย่างเรเนซองส์ขึ้นมา ในยุคเรเนซองส์นั้น เราเชิดชูความเป็นมนุษย์ มนุษย์เป็นสิ่งที่ประเสริฐและเกิดสิ่งต่างๆ มากมาย เช่น วิทยาศาสตร์ และนำศิลปะยุคกรีกกลับมา เช่น พวกการปั้นแกะสลักรูปต่างๆ จนทำให้เกิดศิลปินมากมาย เช่น ลีโอนาร์โด Davinci โดนัเทลโล ไมเคิลแองเจโล ราฟาเอล เมื่อเรายกตัวอย่างพวกศิลปินพวกนี้ก็จะเป็นศิลปินดังๆ อยู่ในยุคนั้นโดยเฉพาะ อย่างเช่นลีโอนาร์โด Davinci แต่แค่ตัวของลีโอนาร์โดเขาไม่ได้เป็นแค่ศิลปิน เขาไม่ได้เป็นแค่จิตรกร แต่เขายังเป็นถึงนักวิทยาศาสตร์ และนักคณิตศาสตร์ด้วย เขาสามารถคำนวณมุม perspective ให้ตรงได้ และมีความน่าสนใจพิลึกแบบแปลกๆ ในภาพของโมนาลิซา รวมถึงเขายังเป็นคนแรกที่แรก ๆ ที่นำเอาศพของมนุษย์มาผ่าและวิจัย เขาศึกษากายวิภาคมนุษย์อย่างละเอียดและการสร้างเครื่องจักรต่างๆ เช่น เครื่องบินที่เป็นรูป prototype หรือแม้แต่รถถังนั่นเอง เมื่อพูดถึงของเลโอนาร์โด Davinci แล้ว เราก็นึกถึงอะไรได้อีกครับ พวกเคมีในสีต่างๆ ในสมัยก่อนสีไม่ใช่เป็นแค่หลอด เราจะต้องสร้างขึ้นมาเองจากสิ่งต่างๆ ตามธรรมชาติ มันเลยเป็นเรื่องที่ยากมากในการจะทำสีสมัยนั้น ซึ่งต้องมีความรู้ทางด้านเคมีระดับหนึ่ง ในการจะผสมสีให้ลงตัวและเข้ากันได้ ในยุคนั้นเลยเกิดการวาดภาพในแบบต่างๆที่มีมนุษย์เป็นจุดศูนย์กลาง เพื่อเชิดชูความเป็นมนุษย์ และก็มีรอบวิวทิวทัศน์ สามารถวาดรูปวิวสวยงามได้ ในสมัยนั้นที่เป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะสีจะแห้งเร็ว เป็นพิเศษ พอพูดถึงยุคเรเนซองส์ผมมีตัวอย่างเรื่องหนึ่งคือการ์ตูนเรื่อง Arte Arte เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นที่มี setting หลักอยู่ในยุคของเรเนซองส์มีตัวหลักชื่อ Arte ตามชื่อเรื่องเลยครับ เป็นผู้หญิง
อยู่ในเมืองฟลอเรนซ์
อิตาลียุคเรเนซองส์คือเมืองเดียวกับที่มีลีโอนาร์โด Davinci อยู่ เธอเป็นชนชั้นสูงที่มีความฝันว่าอยากจะเป็นจิตรกร แต่ด้วยสังคมสมัยนั้นที่ไม่ ไม่สนับสนุนผู้หญิงและกีดกัน ซึ่งเหมือนในชีวิตจริงของยุคเรเนซองส์ที่เราไม่เคยแทบไม่เคยเห็นศิลปินของยุคเรเนซองส์เลย ซึ่งเป็นมุมที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก Arte ได้พยายาม มากมายเพื่อที่จะได้เป็นศิลปินโดยการหนีออกจากบ้านและเข้าขอเป็นศิษย์ในสตูดิโอต่างๆ แต่ก็ไม่มีใครยอมรับเพราะเธอเป็นผู้หญิง จนกระทั่งเธอได้เจอกับเลโอ ผู้เป็นจิตรกรชื่อดัง ซึ่งมีชื่อคล้ายกับลีโอนาร์โด Davinci เลโอเป็นคนยากจน แต่ด้วยความที่เขาได้เจอกับศิลปินท่านหนึ่งรับเขาไปฝึก จนเขาเป็นศิลปินที่โด่งดังขึ้นมา และไม่เคยรับศิษย์เลยยกเว้น Arte คนเดียว เพราะ Arte นั้นมีความฝันที่คล้ายๆกับเขาคือ อยากจะวาดรูปนั่นเองครับ เขาเลยรับเธอเป็นศิษย์แต่มีข้อแม้ก็คือ เธอจะต้องสร้างเฟรมแบบนี้ในสมัย สมัยเก่านั้นเฟรมเป็นสิ่งที่สร้างยากต้องใช้ไข่ แผ่นปูนและสิ่งต่างๆมากมายในการ paint สี ยี่สิบ แผ่น ซึ่งเป็นสิ่งที่แทบเป็นไปไม่ได้ในการทำแต่เธอก็ทำจนสำเร็จได้ และลีโอเป็นคนเดียวที่ไม่ปฏิเสธงานของเธอ เพราะว่าเธอเป็นผู้หญิง และดูอย่างละเอียด เมื่อ Arte ได้ฝึกฝนกับเลโอไปด้วยเขาได้เจอเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อ แองเจโล พาร์เกอร์ ซึ่งเป็นคนจิตใจดีและก็ยังมีความคิดชายเป็นใหญ่เลยพยายามช่วยผู้หญิงแต่ Arte ปฏิเสธ เนื่องจากว่าเธอนั้นจะต้องทำทุกอย่างด้วยตัวของเธอเอง และเธอก็ได้ฝึกฝนฝึกตนไปเรื่อยๆ นั่นก็เป็นเรื่องย่อๆของเรื่อง Arte สิ่งที่เราได้เห็นคือในเรื่องนี้มีศิลปะยุคเรเนซองส์มากมายตาม setting หลัก แล้วก็มีการเชิดชูความเป็นมนุษย์ ไม่มีเรื่องของโชคชะตาหรือเทพเจ้า มีแต่ความพยายาม ความมุ่งมั่นและการฝึกฝนของตัวเอง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปจากยุคเรเนซองส์ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในความคิดของสมัยใหม่ก็คือเชิดชูสตรีหรือความเป็นผู้หญิงมากขึ้น โดยที่สมัยก่อนเราก็ไม่ค่อยได้เห็นพวกผู้หญิงที่เป็นจิตรกรมาก แต่ในเรื่องนี้โชว์ให้เห็นถึง Arte ที่เป็นผู้หญิง ได้พยายามอย่างสุดความสามารถจนสุดท้ายทั้งเมืองก็ยอมรับเธอ แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่ได้เสริมเติมแต่งเข้ามาคือความเท่าเทียมกัน เลโอผู้เป็นคนยากจนก็ยังสามารถเป็นศิลปินที่โด่งดังได้ ในขณะที่ Arte เป็นคนชั้นสูงแต่ยังเรียนกับคนชนชั้นต่ำ นั่นคือแสดงให้ถึงความเท่าเทียมของแนวคิดสมัยใหม่ที่ถูกใส่เพิ่มเข้ามาและความพยายามของเธอด้วย นั่นก็เป็นเรื่องราวในการเปรียบเทียบของยุคเรเนซองส์สมัยใหม่กับสมัยเก่านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชม